หลักเกณฑ์ลงทะเบียนรับเงินเดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่ม 28 มีนาคม 2563 ผ่านทางเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ครับ หนึ่งในมาตรการที่เป็นที่น่าสนใจอย่างมากในขณะนี้ คือมาตรการชดเชยรายได้ หรือเยียวยารายได้ ด้วยการมอบเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาท ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 3 เดือน รวม 15,000 บาทต่อราย ซึ่งจะชดเชยให้แก่ลูกจ้างแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการของสถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด เช่น สนามมวย สนามกีฬา ผับ สถานบันเทิง โรงมหรสพ นวดแผนโบราณ สปา ฟิตเนส และสถานบริการอื่นๆครับ ซึ่งการสนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนนี้ จะให้ในระหว่างเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2563 ครับ โดยจะดำเนินการผ่านการลงทะเบียน แสดงความจำนงเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติ และรับโอนเงิน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีธนาคารกรุงไทยเป็นผู้รับลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้ครับ ทั้งนี้ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง คาดว่าประชาชนจะสามารถเริ่มลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ และช่องทางออนไลน์อื่นๆ ได้ภายในสัปดาห์นี้ครับ ซึ่งหลักเกณฑ์การรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนนี้ มีขั้นตอนดังนี้ครับ 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ครับ ซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้งานได้ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2563 ครับ 2. ข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้ได้แก่ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลบริษัทนายจ้าง ข้อมูลปัญหาความเดือดร้อน และข้อมูลบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารของเราครับ 3. สามารถรับเงินจำนวน 5,000 บาท หลังจาก 5 วัน หลังจากลงทะเบียนเสร็จสิ้นครับ 4. การจ่ายเงินจะโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น พร้อมเพย์ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ครับ 5. ธนาคารของรัฐที่เข้าร่วมโครงการได้แก่ 3 ธนาคารดังนี้ครับ 1. ธนาคารออมสิน 2. ธนาคารกรุงไทย และ 3. ธนาคารธกส.ครับ นี่ก็เป็นหลักเกณฑ์การรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ครับ ซึ่งช่วงนี้มีหลายๆคนเข้าไปในเว็บไซต์แล้ว ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ข้อมูลระบุว่าจะสามารถเริ่มใช้ได้ในวันเสาร์ 28 มีนาคม 2563 นี้ครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าอัปเดตและสาระน่ารู้ดีๆที่มีประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ